สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้สิมาตำทะเลรวมเด้อจ้า ก็มีนี่จ้า มีกุ้ง มีหมูยอ มีหมึกนะจ้า เรากำลังใส่ไปเลยเนาะ แซ่บๆกันจ้า กุ้งหมูยอ ใส่ไปเลยนี่จ้า หอยแครงเราใส่ไปเลยจ้า ก็มีหน่อไม้เนาะ หน่อไม้ ผักชีฝรั่ง แล้วก็ชะอมจักหน่อยเพิ่มความหอม ปิดท้ายด้วยเส้นมะละกอของเรากับถั่วฝักยาวจ้า คลุกเคล้าเลย คลุกเคล้าให้เข้ากับน้ำส้มตำแล้วแซ่บกันเลยพี่น้อง แซ่บอีหลีนะจ๊ะ ตำทะเลรวมนะจ๊ะ มีของทะเลทุกอย่าง ไม่มีแค่ปูม้าแค่นั้นนะจ๊ะ จ้า เป็นตากินบ่ทุกคน แซ่บๆนะจ๊ะ มีขนมจีนก็ใส่เด้อจ้า ขอบคุณที่รับชมนะจ๊ะ บ๊ายบาย